Spero ชุดประแจแหวนปากตาย Spero เพิ่งสั่งมาวันนี้ยังไม่ได้แกะเลย เราจะลองเปิดแกะให้ดู เอ่อ เป็นแบรนด์จากไต้หวัน เป็นแบรนด์ เอ่อ ระดับต้นๆเลยนะ ดังมากในไต้หวัน แต่ว่าการตลาดที่เมืองไทยของเรามันยังไม่ดังเท่าพวก เอ่อ แบรนด์พวก King Tony Coche อะไรพวกนี้ ยังไม่ได้แกะเลย ยังใหม่ ลองแกะดูกัน กล่องก็มีสภาพเก่ามาก กล่องเหมือนโดนความชื้นมา เราจะมาลองดูกันว่าข้างในจะเป็นไง นี่ มาแล้ว ข้างในก็ถูกห่อมาด้วย เอ่อ เม็ดฟองพลาสติกอย่างดี อันนี้สั่งซื้อมาทาง เอ่อ Shopee ออนไลน์ นี่โห แน่นหนามาก เปิดกล้องเดี๋ยว ว้าว ว้าว มีคู่มือให้ด้วย อ๋อ รายละเอียด จริงๆมันมีตัว head stop นะ ที่ว่าตัวแหวนที่มันจับตัวน็อตแล้วมันไม่ ไม่ทะลุขึ้นข้างบน แต่ว่าอันนี้เป็นตัวธรรมดา Spero จากไต้หวัน นี่ก็งานดีมาก นี่ เป็นสีโครเมียม เกรดเหล็ก ซี อาร์ วี โอ้ งานดีมาก สวยมากเลย ดู สวยมาก Spero จากไต้หวัน ถูกใจมาก ผมชอบมากนะแบรนด์เนี่ย เดี๋ยว อันนี้เบอร์ใหญ่สุดเบอร์สามสิบสอง ใหญ่มาก ทั้งหมดมีอยู่ เอ่อ ยี่สิบหก ชิ้น ยี่สิบหก ชิ้น ตั้งแต่เบอร์ หก ถึงเบอร์ สามสิบสอง ประแจแหวนข้างปากตาย Spero ผมซื้อมันมาในราคาประมาณสัก เอ่อ สามพัน ต้นๆ ถึง สามพัน กลางๆ นะ ไม่ได้แพงมาก แต่ผมชอบมาก แบรนด์เนี่ย ในจริงในไทยมันมีน้อยนะ สวยมาก สวยถูกใจมาก เมื่อกี้นี้ก็ลองเอาไปขันมาดูแล้ว เข้ามุมเข้าเหลี่ยม ขันน็อตสบายเลย ไม่รูดแน่นอน เพราะแข็งแรงมาก เอ่อ มีได้มาตรฐาน เอ่อ เยอรมนีดิน สามหนึ่งหนึ่งสาม นะ มีเขียนไว้อยู่ ประแจตัวประแจมีลักษณะแบบบาง ไม่ได้บางจนเกินไปนะ ก็บางกำลังพอดี ไม่หนามาก กำลังดีเลย จับถาดมือมาก สวย โอเค แต่เราก็จบการรีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้ ถูกใจมาก ชอบ Spero